โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง วิทย์555นะครับผม โอเคเลยครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น เราอยู่เกม PUBG นะครับผมเราจะมาลองเล่นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย หมุด แมปสวนสนุกเหรอ แมปสวนสนุกอะเปิดโปรใส่กันได้ เดี๋ยวมาลองดู สวนสนุกก็จะมี2จุดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตามเพื่อนไป แต่ว่าตัวนี้มีคนลงไหมเนี่ย มีคนลงกับเราไหม หาแป๊บนึง ขอหาแป๊บนึง โอเค แล้วเราฟาร์มเสร็จแล้วค่อยไปหาเพื่อนนะครับ แล้วค่อยวิ่งไปหาเพื่อน โอเค ปืนเก็บมาให้หมด ปืนอะไรก็เอามาเหอะ โอ้ ลูกซองอย่างนี้เลยเหรอ ขอปืนกลรัวหน่อย โอเค หวังว่าจะไม่มีคนนะครับ ถ้ามีคนผมแตกเลยนะ ไม่ได้นะเนี่ย ลงคนเดียวด้วย ลงคนเดียวด้วยนะเนี่ย โอเค ทำไมไม่มีปืนอะ M4 ไม่มีหรอ แบบนี้ โอเค ได้ครับผม หารถ ตรงนี้เราฟาร์มแล้ว ไปข้างโน้นดีกว่า ฟาร์มสบายเลยครับ ไม่เจอคนตอนนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เจอ <laughs> ผมว่านะ หมวกสอง แล้วก็ M4 หาเอ้ย เพื่อนแตกแล้ว เบอร์2แตกเรียบร้อยครับผม JK เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนกันนะครับ63อ๋อ ทิ้งไปเก็บ63มา ขอฟาร์มอีกนิดหน่อย ไปเจอรถแล้ว แปลกๆนะเนี่ยท่านผู้ชมทำไมมัน ไม่มีคนนะ เจอแล้ว ปุ๊บมาปั๊บเลยนะ อยู่ข้างหลังนะครับ แตกครับ นี่งานนี้ก็แตกสิครับ M4 โอเค ได้ M4 สักที เอากูจับ M4 นะเว้ย ว่าอยู่ โอเค โอเคครับ ไป เดี๋ยวไปหาเพื่อนกันเลยครับผม เอาคันนี้ดีกว่าวะ มีคนข้างหน้าเรานะครับ คนหรือรถวะ คน ให้ไม่ใช่คนบอทเนี่ย แตกครับ บอทนะ ไม่ใช่คน ถ้าคนเนี่ยผมคงแตกไปแล้วแหละ โอเค ไป ไปหาเพื่อนกันเลยครับผม ตอนนี้เหลือ 24 คนนะครับ อยู่บ้านนี้เหรอ เพื่อนทำอะไร โอ้เบอร์3ออกเหรอ เบอร์3ออกครับ มันก็ปล่อยไว้นี่แหละแค่นั้น หาเพื่อนดีกว่าเบอร์3เอ้ยเบอร์4ดิ คนเดินอะไรอยู่วะ เอ้ามึงจะถอยไปทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ยไป เห็นสวนสนุกไหม ขับผมดีกว่าวะ ไปกับเพื่อนยังไงไม่รู้วะ คนน่าจะอยู่สวนสนุกเยอะ เดี๋ยวมาสวนสนุกให้เพื่อนก่อน เนี่ยเพื่อน ไปสวนสนุกเพื่อน มีคนปะเนี่ย เดี๋ยวขว้าง หาดูคนก่อนนะครับ เผื่อมี ไม่มีคนวะ ไม่มีคนจริงอะ เฮ้ย อะไร เผื่อมีคนนะ มีคนมาลงไหมเนี่ย ก็เหมือนแบบไม่มีคนมาลง มีอยู่นี่หว่า ไปเลยครับ ขึ้นไปแล้ว โอ้ ตรงไอ้ดรอปไปตรงไอ้ดรอปดีกว่า ไปแล้วครับผม ตรงไอ้ดรอปมีคนไหม ตรง airdrop มีคน ครับผม มันขับรถไล่กันไปแล้ว airdrop ตกขวามือครับ มีคนไหมเนี่ยท่านผู้ชม ไปดีกว่าครับ ไปหาเพื่อนดีกว่า แต่ทำไมไกลจังวะ เหลือ10 คนนะครับ ไม่นับผม กับเพื่อนนะเหลือ9 คน อีกคนหนึ่ง ไม่เล่นนั่นน่ะนะออกไปแล้ว มีแค่นี้อ่ะ เฮ้ยคนไปไหนหมดอะมัน จะรถวะ รถข้างหน้าครับท่านผู้ชม รถข้างหน้าตรงเนี้ย น่าจะมีคนข้างหน้าเรา ผมเจอรถ ตรงบ้านเนี่ย ด้วย เสียวบ้านวะ ไหนว่ารถ นี่ไง มีคนแน่เลยวะ ผมกลัวไอ้ตัวงูนี่เลยครับ ท่านผู้ชม อยู่ไหนวะ มีรถมา ขับไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่แตกเหรอไอตัวนั้นไม่แตกเหรอ โหผมก็นึกว่ามันแตกอะนะ มันไม่แตกอะท่านผู้ชม โอ้โหอะไรเนี่ย โอเคครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าสนใจ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปคลิปหน้าครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน Let's go ครับผม ไป